ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเกม Marvel Rival นะฮะเราจะมาสอนการเล่นไม่ใช่ฮะไม่สอนนะ เล่นไม่เป็นนะครับ ผม
Pretty sure those are bad guys.
ก็ คือวันนี้ผมรู้สึกว่า Spider-Man เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นยากมากนะ แล้ว การที่คุณเล่นได้เนี่ยมันเท่สุดๆไปเลยนะ วันนี้ผมก็จะมาทำ challenge ก็คือการที่ผมจะสามารถเล่น Spider-Man จนเก่งแบกทีมได้หรือไม่นะ จากคนที่ เล่นไม่เก่งนะ แล้วมาฝึก Spider-Man จนเก่งเนี่ย ฝึกไปพร้อมๆกันนะครับผม เดี๋ยวอย่างแรกนะ เราจะมาแนะนำ skill ของ Spider-Man กันก่อน อย่างแรกนะครับผม การโจมตีของ Spider-Man ก็คือการคลิกซ้ายกับคลิกขวานะครับผม คลิกซ้ายก็คือการต่อยธรรมดา แต่ว่าการเตะครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการ ยืดระยะ ของ Spider-Man ออกไปนะครับผม ส่วนการโจมตีต่อไปก็คือการคลิกขวานะครับ
Pretty sure those are bad guys.
การคลิกขวาก็จะเป็นการ mark ศัตรูเอาไว้ นะครับผม mark ศัตรู เดี๋ยว mark นี้นะครับผมก็คือทำให้เราสามารถทำ damage ครั้งต่อไปเนี่ยแรงขึ้นนะครับ จากต่อยปกติเนี่ยหลอดหนึ่งใส่นี้เข้าไป ปึ้ง3หลอดนะครับผม3ถึง2หลอดประมาณนี้นะครับผม คลิกขวาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตรงกลางหน้าจอนะ ว่าเราใช้ได้กี่ครั้งเดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนนะ นี่ครับเนี่ยประมาณนี้แล้วมันก็จะ cooldown เรื่อยๆนะ skill ต่อไป skill แรกของ Spider-Man นะครับก็คือการ โหนใยหรือเรียกว่า Web Swing นะครับผมนี่แบบนี้ การใช้ก็จะมี2แบบนะครับผม เป็นการถ้าสมมุติว่าเราพุ่งไปหาเนี่ยมันจะพุ่งไปอย่างงี้สมมุติว่าหน้าเราขนานกับกำแพงเนี่ยมันจะพุ่งไปหานะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเงยหน้าเนี่ยมันจะเป็นการโหน
Watch out, they're headed our way!
ประมาณนี้นะครับผม ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมของ Spider-Man ผมก็ไปดูคนอื่นมาเหมือนกันนะฮะ ก็คือการที่เราไป setting ไปคีย์บอร์ดนะแล้วก็เปลี่ยนฮีโร่เป็น Spider-Man นะก็คือตรงนี้นะครับผมเลือก Spider-Man ป้างเขาให้ นะ ให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับผม อยู่ไหนนะ เลื่อนมาข้างล่างครับ จะมีเขียนว่า Automatic Swing ให้เราปิดนะครับตอนแรกมันจะเปิด เราปิด ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราเปิดเนี่ยเราจะมองสมมุติว่าเรามองไปตรงนี้ใช่ไหม บางทีใยเราอาจจะไปเกาะตรงนี้ แบบไม่เป็นตามที่เราเล็งเอาไว้แต่ว่าถ้าเราเปิดเนี่ยเราจะสามารถ สลิง กับพื้นได้ ประมาณนี้ครับผม skill ที่2ของ Spider-Man ก็คือ skill E นะ ครับผม
Watch out, they're headed our way!
หรือคือ Get Over Here Spider-Man เนี่ยจะเป็นการ ดึงศัตรูเข้ามาหาเรานะครับผม
Now I gotcha!
แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเราคลิกขวาใส่ศัตรู แล้วมี mark แล้วคลิก แล้วกด E นะครับ จะเป็นการพุ่งเข้าหาแล้วทำ damage ก็คือการเตะนะครับผม ประมาณนี้ ซึ่งมันสามารถต่อยอดเป็น combo ได้ skill ที่ 3 ของ Spider-Man ก็คือการ F ก็คือการ uppercut นั่นเอง แบบนี้นะครับผม ง่ายๆเลย skill ulti ของ Spider-Man จะเป็นการโจมตีแบบ AOE ฮะ
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
เป็นการ ยิงใหญ่
Too sticky for you!
แต่ถ้าสมมุติว่าไอตัวเนี้ยจะตายอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
เอาใหม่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 นี่นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดู
Don't mess with the Amazing Spider-Man! Watch out, they're headed our way!
ตอนสุดท้ายนะครับผมหลังจากที่ Spider-Man เนี่ยปล่อยใยเสร็จแล้วเนี่ย บางตัวที่มีเลือดเยอะเนี่ย มันไม่ตายครับ แต่ว่าจะเป็นการ stun ศัตรูแทน passive ของ Spider-Man นะครับ จะคู่กับ Venom ก็คือการกด C แบบนี้
Partners like the old days!
ซึ่งทำ damage ต่อศัตรูด้วยนะ แล้วก็เหมือนดันศัตรูไป ต้องมี Venom อยู่ด้วยนะครับผม ซึ่ง passive นี้จะมีกับเพนนีพาร์เกอร์ด้วยเหมือนกัน ก็สามารถใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน
The symbiote Spider-Man returns!
ประมาณนี้ครับ skill คร่าวๆของ Spider-Man ช่วงต่อไปนะครับ ก็คือการแนะนำ combo ของ Spider-Man นะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือ combo ของ Spider-Man คร่าวๆนะครับ ที่เขาเล่นกันนะครับ ก็คือ การ
Pretty sure those are bad guys.
คลิกขวา กด E แล้วก็ประมาณนี้ครับ หรือต่อยเสริมเนี่ยจะเป็น combo basic ของ Spider-Man ครับ รู้สึกว่าจะฆ่าตัวที่มันเลือด 250 ได้นะ ไม่ได้ต้องต่อย 2 หมัดนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยมันถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ฆ่าศัตรูสักเท่าไหร่นะครับผม combo ที่เขาเล่นก็จะเป็นการยิงใย E uppercut ใช่ไหมครับผม แล้วก็ cancel animation แล้วก็ทุบลงมาทำช้าๆก็คือการที่เรากด uppercut นะครับผม uppercut แล้วก็ web swing กดคลิกขวา แล้วก็ต่อยนะครับ การต่อยของ Spider-Man ก็คือการ double jump แล้วคลิกครับ อันนี้ คือการต่อย
Watch out, they're headed our way!
แบบ overhead นะครับผม ซึ่ง damage แรงกว่าการต่อยปกตินะครับผม แต่ผมทำให้ดูช้าๆนะ uppercut ฟึบฟึบประมาณนี้ ก็คือ uppercut ยิงใยคลิกขวาแล้วก็ต่อย uppercut ยิงใยคลิกขวาแล้วก็ต่อยประมาณนี้ครับผม น่าจะฆ่าลูน่าสโนที่มีเลือด 275 ได้นะ ผมก็ยังทำไม่คล่องเหมือนกันนะครับ เอาลองดู ประมาณนี้เราก็จะฆ่าลูน่าสโนว์ได้ แล้วก็มีทิปเล็กๆ น้อยๆ ก็คือการ B-hop ของ Spider-Man ครับ อย่างที่ผมทำตั้งแต่ต้นคลิปมานะครับ คือการที่เรา web swing ไป แล้วก็กดยิงใยพร้อม space bar นะครับ เราจะกดต่อเมื่อเราอยู่ที่สิ้นสุดของใยแล้วอะครับ อันนี้ นี่ก็คือ web swing ของเรา เอ้ย bunny hop ของเรานะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาจะเอาไป ต่อยอดเป็น skill F ก็คือ uppercut นะครับ ก็จะทำให้เราไปไกลมากขึ้นแล้วสูงขึ้นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ที่เขาใช้กันนะ
Pretty sure those are bad guys.
combo ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขอไปฝึกให้คล่องก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำคล่องแล้วไป combo ต่อไปนะครับผม เจอกันครับ อ้าว สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรากลับมาแล้ว ก็รู้สึกว่าน่าจะทำได้คล่องพอสมควรแล้ว เดี๋ยวลองมาทำกับลูน่าสโนนะครับ เออ เอาใหม่ ฆ่าเขาก่อน เอาใหม่นะ เราสมมุติว่า โอ้โห เราจะไปล้วงหลังเขาเลย บินมาแล้วนะ ครับ
Pretty sure those are bad guys.
ลงมาโอ้โอ้โอ้ ป้างเขาให้นะ combo นะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมลอง
Double KO! That's three!
นี่นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราฝึกกันมาพอสมควร ถึงเวลาที่เราจะไปใช้จริงแล้วนะ ดูซิว่า combo ของเราเนี่ยจะใช้ได้หรือไม่นะครับ ไปดูกัน เอาละครับ และนี่ก็คือ stat ของผม ใช่ครับ ผมเล่น Spider-Man ไป 1.6 ชั่วโมงนะครับ เล่นใน rank 1 ชั่วโมงนั่นเอง นะครับ เล่นแค่ 5 ตาเท่านั้น ซึ่ง โคตรกาก สวัสดีทุกท่านนะครับผม เราก็ อยู่กันในเกมเป็นที่
I'm your friendly neighborhood Spider-Man. Only my neighborhood is now like multiple realities.
เรียบร้อยนะ นี่ เลย
Cool, right?
นะครับผม นี่นะครับ แล้วเขาเลือกเวนอมมาให้เราด้วยนะครับ คราวนี้ก็จะง่ายนะครับ เราไม่ต้องทำ combo ยากๆก็ได้ เราแค่กด skill C นะ ก็น่าจะบิดปิด แบบลูน่าสโนได้ หรือไม่ก็เลือด 250 ได้เลย
Round one,
Doing the right thing just makes you feel good, doesn't it?
They'll be coming in 30 seconds. Stay strong.
เรามาดูกันซิว่าจะโหดไหมนะ จากที่เราซ้อมมา ยังไงนะ ครับ ที่เราซ้อมมาเราก็คือ
Do you see a unicorn in an afro wig next to me?
การยิงใย skill E ใช่ไหม
Then you're missing out.
แล้วก็ uppercut ก็อย่างนี้ ป้อง โอเค พร้อมแล้วนะทุกคน
Gonna get
The battle starts in
แต่
sticky.
5,
ว่าการเล่นของ Spider-Man นี่เราต้องแอบนิดนึงนะ
4, 3, 2, 1.
ไปแอบตรงนี้
You have to stop them from securing the mission area.
What has Victor gotten us into this time?
อ้าว มีคนมานะ เขาไม่เห็นเรานะ เห็นว่า โอเคใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
Put some pep in my step.
ใจเย็นๆเดี๋ยวเราเก็บก่อน เดี๋ยวเราจะไปล้วงหลังเขานะ
Vortex field!
เอาไม่เป็นไรครับเมื่อกี้เราแค่พลาดนะไม่เป็นไรเราเอาใหม่ได้เดี๋ยวเรารอก่อนนะ เอาละครับ เราทำได้แล้วนะครับทุกคน เราทำได้แล้วทุกคนแต่ว่าเขาไม่
Nice.
ตายนะ
I got you covered.
ประมาณนี้เราทำแบบนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรา
There's an unk.
รอล้วงมูนไนท์ครับมูนไนท์เป็นตัวที่รู้สึกว่าสไปเดอร์แมนน่าจะชอบนะ แต่ผมไม่ชอบว่ะ ทำไงดีทุกคน
Anyone willing to help?
มันไม่ตายวะ เดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยว เรารอ cooldown แล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าไปใหม่
Ground and pound.
อย่างตอนนี้เขามีนี่นะ
Count on me.
ไม่
Spider Fist is ready to punch.
My God เฮ้ย เกือบตายนะไปฮิว กัน
Put some pep in my step.
เดี๋ยวเรารอเก็บกัน นี่ ไป
There's an unk.
เละอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าดีนะทีมเราเก่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราได้อันตีละ เราจะไปป่วน backline เขานะ นี่มาแล้ว เขาก็จะมาสนใจเราแทนนะ โอ้ย
To prove.
ว่ากันไม่ได้
I got you covered.
นะครับโอ้ล็อกอินแล้วทุกคน
We ought to wait for reinforcements? Don't mess with the amazing Spider-Man!
Only 60 seconds left.
Careful, an Ankh. There might be others.
That's three!
นี่โหทุกคน มาว่ะ เหลือใครวะ
Watch out, they're headed our way. Nice.
จริงๆผมไม่ค่อยอยากสู้แทงเท่าไหร่นะ มันค่อนข้างจะ ถึกเกินไปนะ เดี๋ยวเรา
Gonna get sticky.
รอฮิวก่อน นี่ละนี่ละนี่ละ
30 seconds. Shields up.
ปอง ไงอ่ะเจอคอมโบเข้าไปไอ้น้อง
Round and pound.
เดี๋ยวเรารออันติเขาหมดแล้วเดี๋ยวเราเล็งลูน่าทุกคน
Help, please.
Final 10 seconds.
เชี่ยตายแน่กู เอาครับเรามา แอบก่อนนะ
Gonna get sticky.
เฮ้ยมูนไนท์มันเห็นเราแล้ว
You'll have to keep fighting until we have a winner.
ไม่ตายแน่
Gonna let it stick?
เราใกล้ได้อันติเราน่าจะพอเบรกเขาได้อยู่2 นาที ชิว
Better stop that vehicle!
เอาไปเลย ออกมาออกไม่ได้
Moon Knight's ult, I presume?
ว้าวออกไม่ได้เรามีอันติแล้วเรามีอันติแล้ว ใจเย็นใจเย็น เชี่ยอะไรนะ
The moon haunts you!
เอ้ย
Halfway!
ทำไมมันบินมาล่ะ
Round and pound.
I'm doing this my way!
Careful, Anank. There might be others.
No signal of conscience.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
ไม่โดนเลยว่ะเชี่ย เดี๋ยวเรารอ skill cooldown
Only 60 seconds left. Sorry, you made this mess better.
ไม่ได้เลยอ่ะ
Gonna get sticky!
ฟ้า
They look like they need
This is real firepower!
The final 10 seconds!
เดี๋ยวเรารอ cooldown เดี๋ยวเราเข้าไปใหม่นะ
Yeah. There's enough. Now I got you.
You'll have to keep fighting until we have a winner. There's still a chance to stop them.
ได้
A little help, please.
ดูหน้า โดนกูแน่รอบเนี้ยบอกเลยบอกเลยโอ้โห
I am ready to put on a show.
Round and pound. Feeling good.
ไม่ใกล้ได้แล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปเอามา คัดไม่ต่อย
Spider Fist is ready to punch.
เรารอก่อนนะรอ
Don't mess with the amazing Spider-Man! There's enough. Yeah.
They hit a checkpoint.
เชี่ย
Now might be a good time to
เรายังไหวเรายังไหว
Only 60 seconds left.
Put some pep in my step.
เขาน่าจะกลัวเรา เชี่ยแม่ง
Now or never! Stop them!
ทุกคน ทุกคน ทุกคนมันตามผมทุกคน ทุกคน ทุกคน
This is real firepower!
มันตามผม <laughs> เฮียมึงตามกูขนาดนั้นเลยเหรอวะโกรธอะไรเปล่าทุกคนเราไป one shot เขาโกรธจัดเลย
I'm not a vengeful person,
แสดงว่าการ ฝึกสไปเดอร์แมนของเรา
but today I'll make an exception.
สำเร็จนะทุกคน
I unleash the Vishanti's power!
โดนสักตัวไหมโอ้โดนแทง
The moon haunts you!
โอ้ดูเนี่ยดูดิทุกคน มันเล็งเราชัดๆเลยนะ
The tree is down! Who heard that?
The final 10 seconds!
มาดิ เฮ้ย
Better stop that vehicle!
There's an
I am ready to put on a show!
โอ้ อ๋อ
Hey, shields up!
ขอโทษนะทุกคน โอ้ย
Nice.
ขอข้าวหน่อยได้ไหมเล่า แป๊บนึงนะทุกคนเห็นเหมือนผมเห็น นะ
Gonna get sticky.
เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมทุกคน ไป
Got your back. I got your back.
Double KO!
Gonna
กูอีกแล้วเลยนะ เนี่ยทุกคน ไม่เป็นไรเรามี ulti เรามี ulti ทุกคนเรามี ulti เรามี ulti เรามี ulti เดี๋ยวดูคนไหนมึงเล่นกูใช่ไหม โดนแน่
I'm not a vengeful person, but today I'll make an exception.
The moon haunts you!
มาแล้ว ไม่อยู่ไหนวะ
Nice. Don't mess with the amazing Spider-Man!
นี่ โดนไปดิ
Strange is at it again. Portals. Round and pound.
สวยมากทุกคน เราทำได้ แล้ว
The current score is
เราทำได้แล้ว
0, 2, 2.
แผนของเราก็คือ เราจะพุ่งเข้าไปหา support มันนะครับ เราจะเน้นที่ไอ้นี่แล้วกัน Raccoon ไอ้ Rocket อะ แล้วก็ Moon Knight ทุกคน Moon Knight มันเหมือนจะเลือด 250 มั้งน่าจะโดน
The battle starts in 5, 4, 3, 2,
อย่างที่เรามันโดน
1.
combo เราเดียวเอ้ย combo เรา
All you need to do is capture the mission area. Got it?
combo ทีเดียวของเรานะ
Once I saved lives with a scalpel. Now I do it with a spell.
ล้วงได้นะ เราโหดมาก
Enemy in front of us!
You can count on me.
สวยมากนะ เมื่อกี้เพื่อนปิด damage ให้นะทุกคน
Every arc will be destroyed.
Help! So cold. What am I? Invisible?
เนี่ยทุกคนไม่
Spider Fist is ready to punch.
The moon haunts you!
I got your back.
Can always count on you, Spidey.
Gonna get sticky. That put some pep in my step.
ประมาณนี้เฮ้ยน่ากลัว
Round and pound.
โอเคเพื่อนเรามีไฟ
Don't mess with the amazing Spider-Man!
โหโคตรเหี้ยเลย อย่างแย่เลยนะทุกคน เราเปิด ulti แบบพลาดอ่ะ ผมกดผิดด้วย
Don't mess with the amazing Spider-Man! Back in the swing of things.
I unleash the
โอ้โห
You can count on me.
Pulse charge, fire!
Ground and pound.
By the eye of Agamotto!
โอเคได้คูณแล้วนะ
Now I got you.
Help get
Ancient beast of
บ้าหรือเปล่า
that vehicle to its destination.
โอ้ ไม่ โดน
That put some pep in my step. Spider Fist is ready to punch.
Anyone willing to help?
There's an eye.
Or a dagger.
I don't think that's the welcoming committee.
สวยมากนะ เราทำการ
Gonna get sticky.
โอเค
You owe me one.
คอมโบโบ
Gonna get sticky.
มูไนมูไนทุกคนมูไนมูไนขอทีดึงอยู่วะ ขอทีนึงได้ไหมขอ ทีนึงเอา
Spider Fist is ready to punch.
แม่งเอ้ยทุกคนดูดิมันเจ็บเออดูดิมันหยามแล้วอ่ะมันหยามแล้วอ่ะทุกคนมันหยามแล้วอ่ะ
Back in the swing of things.
ไม่ยอมไม่ขาดเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะเว้ย
Hang tight. We'll clear you a path to Dracula's place.
ไปไหน อยู่เนี่ย ไปไหนอยู่เนี่ย ผมไปไหนอยู่เนี่ย
Pretty sure those are bad guys. Crack the Don't mess with the amazing Spider-Man!
ขอเหอะขอเหอะขอเหอะ
Pep in my step.
สวยมากนะเราได้ตั้งเยอะเลย
I got your back.
Pulse charge! I unleash the Vishanti's power!
ขำอะไรวะเอ้ย
Round and pound.
Of course you needed help.
ขำอะไรวะเอ้ย
Destroy. This is where we must attack. No symbol of conqueror can resist Doctor Strange. The wrath of Asgard!
Spider-Fist is ready to punch.
ไปดีกว่า
Asgard's might!
เดี๋ยว ไปช่วยเพื่อนแล้ว โอ้
By the eye of Agamotto!
อันตีใครวะเฮ้ย
Stay away from that up. Pretty sure those are bad guys. Nice.
Get that vehicle moving again!
เขาบอกนะเราทำพ่อนะ เนี่ยแหละระหว่างที่เขา ยุ่งกันเราจะหามูนไนท์เจอแล้วมูนไนท์เราเจอมูนไนท์แล้วทุกคน ไม่อะเราจะต้องไม่เล็งมูนไนท์ดิเอ้ยเดี๋ยว
Doctor Strange into the castle to vampires. That's not enough. Down to 30 seconds.
ผมทำอะไรพลาดหรือเปล่า
Get that vehicle moving again! The final 10 seconds!
These arms are dangerous, but fragile.
เชี่ยเดี๋ยว
Round and pound.
We'll have to keep playing until we have a winner.
This is real firepower! The moon! Round and pound.
Vishanti!
Don't mess with the amazing Spider-Man!
ตัวสักตัว
We must confront Dracula.
ไม่ไหวแล้ว
You guys can win some next time.
อันตีเรามาพอดีนะ เมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้เราต้อง เราล่อเขาได้เราล่อเขาได้ไม่เป็นไรทุกคน เราล่อให้เขามา
Shit.
เรารอคูลดาวเรา ปั่นๆเล่นๆ
Spider-Fist is ready to punch. Yeah. Crack the whip.
This curse. Our enemies are near.
Round and pound.
ทุกคนเราจะฆ่ามันยังไง โอ้โห เชี่ยมันตามกูขนาดนี้เลยเหรอวะ
Pick up your toys, Moon Knight. Get that vehicle moving again!
These arms are dangerous, but fragile.
ขอสักทีดิแม่ง
The final 10 seconds!
เดี๋ยวเราดึงตกเหวได้ทุกคน เราดึงตกเหวได้เราดึงตกเหวได้
Spider-Fist is ready to punch!
ไง
By the eye of Agamotto!
Don't let anything stand in your way!
เราดึงโอ้
You'll have to keep fighting until we have a winner!
สวยทุกคน เราดึงตกเหว work นะ
By the eye of Agamotto!
มันเป็นแทงอะ ไม่วะ
Enemy and good medicine.
work แกเอา เฮ้ยมาทุกคนเรามี ulti เรามี ulti
Close!
ไปไง ดีอะ
This is your big chance!
อุ้ยสวยมากอะ
Don't mess with the amazing Spider-Man! That put some pep in my step.
Central Park in the dark.
ชนะแล้ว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 
Spider-Fist is ready to punch!
โอ้
Final score, 3, 2, 2.
สวยมากนะทุกคน
Another epic victory! Big win!
สวยมากครับทุกคน เรามาดูไฮไลท์ความโหดกันดีกว่า
Don't mess with the amazing Spider-Man!
โอ้
The tree is down! Who heard that?
โหดจริงๆเลยหมูไนท์ออกเก็บ3โอ้โห นี่แหละครับความประสบความสำเร็จของเรา เอาละครับทุกคน
Life is hard sometimes,
เกมนี้นะ ฮะ
but at least maybe I can make it easier for other people.
เกมเมื่อกี้ก็คือ เราใช้ทริคของ เรา
Watch out, they're headed our way!
ในการ เมื่อกี้ก็ฝึกใช่ไหมแล้วเราก็ไปใช้ในเกมจริง ซึ่ง ประสบความสำเร็จไหมไม่รู้นะฮะมันก็แบบมีบางอันที่ติดบ้างกับไม่ติดบ้างนะ
Round and pound!
แต่ว่าถ้าติดเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเลือด150นะ แต่ลูน่าผมยังฆ่ามัน one shot ไม่ได้ได้แค่แบบมูนไนท์หรือไม่ก็แบบพวกตอนที่มันเลือดน้อยๆแล้วอ่ะก็คือ one shot ได้เนี่ยครับสำหรับใครที่อยากไปฝึกสไปเดอร์แมนครับก็ลองเอา combo นี้ไปใช้ได้นะครับ combo ของเรานะครับก็คือ ยิงป้าง uppercut ยังไงฮุบป้างเขาให้นะครับ ไม่ตายนะ
Double KO!
นี่ แบบนี้นะครับไปฝึกสไปเดอร์แมนกันเยอะๆนะครับผมมาเล่นเกม Marvel Rival กันเยอะๆนะ ลองฝึกสไปเดอร์แมนดูครับถ้า อยากให้ลองเล่นตัวไหนอีกก็มาบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตความเก่งสไปเดอร์แมนของผมให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมเพื่อจะมีคลิปไฮไลท์เจ๋งๆบ้าง
Watch out, they're headed our way!
นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ